สวัสดีทุกๆคน ใจที่ตั้งมั่นแล้วเป็นใจที่พร้อมที่จะทำงาน เพื่อประโยชน์ส่วนตัวส่วนรวม ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น กับบุคคลผู้มีใจตั้งมั่นแล้วนั้น เป็นประโยชน์สาธารณะ เป็นประโยชน์แบ่งปัน เกื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลให้พ้นทุกข์โดยทั่วถึงกัน ฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านทุกคน ให้มีใจที่ตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่นแล้ว สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย เคราะห์ทั้งหลายที่จะมาเบียดเบียนเรานั้น ก็คลายออกคลายออกคลายออก ให้ทุกๆคนมีใจที่ตั้งมั่น ไม่กลัวไม่กังวลกับต้องเผชิญกับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในชีวิตของเรา เพราะใจที่ตั้งมั่นนั้นย่อมไม่เศร้าหมองไม่โศกเศร้าไม่หวั่นไหว ไปกับความเปลี่ยนแปลงของทุกข์ที่มีมาตลอด ไม่ว่าทุกข์นั้นจะมาจากการดำรงชีพการเป็นอยู่การทำงานการใช้ชีวิต ไม่ว่าทุกโศกโรคภัยต่างๆเข้ามาถ้าหากเรามีใจที่ตั้งมั่นแล้ว โรคภัยต่างๆก็คลายมลายหายไป ให้เรามีใจตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่นแล้วความสุขความสงบความสงัดความสบาย ก็เกิดขึ้นกับเราทุกท่านทุกคน ใจที่ตั้งมั่นเป็นใจที่สว่างใจที่เบาโล่งโปร่งสบาย ก็เชิญชวนทุกท่านทุกคนให้มีใจที่ตั้งมั่นอยู่สม่ำเสมอ จะไปไหนมาไหนทำอะไรอยู่ให้มีใจตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่นแล้วก็ควรแก่การงานเบาอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม ไม่มีอุปสรรคไม่ติดขัดในเรื่องใด ให้มีใจตั้งมั่นในทุกที่สถานในการทุกเมื่อ ใจที่ตั้งมั่นเป็นสิ่งที่ต้องเน้นย้ำเพราะว่า เป็นสิ่งที่ต้องมีทุกๆวันทุกๆเวลา เพราะหากว่าเราใจไม่ตั้งมั่นเราก็จะยินดียินร้าย พอใจไม่พอใจเพลิดเพลินเบื่อหน่าย รู้สึก เป็นทุกข์กับชีวิต ตราบใดที่เรามีใจตั้งมั่น เราก็สามารถที่จะละคลายสลัดสละปรงปล่อยวาง ความกำหนัดความขัดเคืองความลุ่มหลงความมัวเมา ความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ให้เรามีใจตั้งมั่นสม่ำเสมอ ตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน ในการมีชีวิตอยู่ด้วยใจที่ตั้งมั่นนั้น เป็นชีวิตที่ ไม่มีอุปสรรค ฉะนั้นให้เรา มีใจตั้งมั่นอยู่สม่ำเสมอ กับการใช้ชีวิตกับการคิด พูดทำการดูการฟัง เมื่อมีใจตั้งมั่นแล้วอะไรอะไรมันก็เบา มันง่าย นะครับ อะไรที่เคยติดขัดอะไรเคยที่เป็นปัญหาในชีวิต จะได้รับการแก้ไขด้วยใจที่ตั้งมั่น ทุกปัญหาที่เราคิดไม่ออก บอกไม่ได้ ทุกปัญหาที่เราต้องจับต้องทำให้กลับมามีใจที่ตั้งมั่น ก็จะลุล่วงราบรื่นเรียบร้อย ก็ฝากไว้ ให้กับทุกท่านทุกคน หากชีวิตยังมีลมหายใจเราต้องมีใจที่ตั้งมั่น ใจที่ตั้งมั่นเหมือนแสงสว่างนำทาง ให้เราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต ในการดำรงชีวิตอยู่ แล้วก็พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นเวรพ้นกรรม ให้ใจตั้งมั่นดีๆกันทุกท่านทุกคน นะครับ